แล้ววันนี้ค่ะเรามาอยู่กับการรีวิวหน้าไม้รุ่น SS4 ค่ะ ซึ่งชิ้นงานทั้งหมดตัวนี้นะคะเป็นโลหะทั้งตัวและมาพร้อมปีกเหล็กสปริงค่ะ มีชุดช่วยดึงด้านหลัง และนอกจากนั้นค่ะเขายังบรรจุลูกเหล็กได้ครั้งละหนึ่งนัดนะคะเป็นลูกเหล็กขนาด หกมิลลิเมตรและลูกดอกแบบหางจีบค่ะ มีรางติดกล้องขนาด สิบมิลลิเมตรนะคะซึ่งสามารถติดตั้งกล้องได้เลย และนอกจากนั้นค่ะยังสามารถติดตั้งชุดยิงปลาได้แบบนี้ พร้อมกับความยาวหัวจรดท้ายนะคะ ยี่สิบสองเซนติเมตรและความกว้างปีกค่ะ สามสิบเซนติเมตรด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันดีกว่าค่ะ ว่าจะง่ายขนาดไหน และหน้าไม้รุ่น SS4 ตัวนี้นะคะสามารถใส่ได้ทั้งลูกเหล็กขนาด หกมิลลิเมตรค่ะ พร้อมกับลูกดอกนะคะแบบหางจีบนั่นเอง วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆค่ะ เพียงแค่เราดึงเจ้าตัวนี้ นี่นะคะ เราก็ดึงให้เข้าล็อกตรงนี้ค่ะ พร้อมกับใส่ลูกกระสุนขนาด หกมิลลิเมตรลงไปค่ะ ใส่พร้อมแล้วก็ยิงได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กับหน้าไม้รุ่น SS4
อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจของ Classic Army และหมาล่าเนื้อ เพื่ออัปเดตสินค้าใหม่ๆของเราด้วยนะคะ